สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันในเกม World of Warships Blitz กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าในส่วนของ แพท 4.0 นะครับ ซึ่งก็จะเข้ามาอัปเดตในช่วงประมาณเดือนหน้านะครับหรือเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่ง คลิปนี้ก็จะเล่าแค่เรื่องอัปเดต patch ที่จะถึงข้างหน้านี้นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะซึ่ง patch มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆไล่ข้อมูลให้นะครับ ตัวข้อมูล patch ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนตัวภาพรวมทั้งหมดของตัวอัปเดต patch เดี๋ยว ผมจะพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โดยที่มีฉากเกมเป็นตัว เป็นพื้นหลังแล้วกันนะครับ ก็อันดับแรกนะครับอันดับแรกเลยก็จะมีในส่วนของ ส่วนแรกนะครับก็คือจะมีโหมดใหม่เข้ามาใน patch 4.4 นะครับ ก็คือเป็นในส่วนของการรูปแบบการรบ3ต่อ3นะครับ ก็คือ ในแต่ละฝั่งอะครับจะมีให้ทั้งหมด 3 คนนะครับ แล้วก็อีกฝั่งนึงก็จะมี 3 คนนะครับ เป็นลักษณะของการเอามาตีกันนะครับ3คนนั่นเอง โดยที่ลักษณะของโหมดนี้นะครับ ก็จะ คล้ายๆกับโหมดการรบทั่วๆไปนั่นแหละ แต่มันย่อซ้ายลงนะครับ เหลือแค่ 3 คน แล้วก็เวลาสุ่มเล่นนะครับ tier เรือของแต่ละฝั่งอ่ะจะไม่ต่างกันมากนะครับ ก็คือจะเท่ากัน จะเท่ากันหรือยังต่ำก็คือบวกลบ1นะครับ จะไม่สูงกว่านี้นะครับ ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งแบบไปเป็นทีม 3 คน ไปเป็นทีม 2 คนก็ได้ หรือจะไปเล่นคนเดียวก็ได้นะครับลักษณะของมันจะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีพวกของรางวัลให้ด้วยนะครับสำหรับการ เล่นในอีเวนต์นี้นะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้มาเมื่อไหร่ยังไม่ทราบนะครับ แต่ก็มาอย่างเก่งก็คือน่าจะประมาณช่วงเดือนหน้าจะถึงช่วงเดือนมีนาคมนะครับโอเค ต่อมาเป็นในส่วนของ โหมดต่อมาที่จะเพิ่มใน แพท 4.0 นะครับ ก็คือเป็นโหมดเขาเรียกว่าโหมด Survival Mode นะครับSurvival Mode คืออะไร Survival Mode เป็นลักษณะของโหมดการเอาตัวรอดนะครับเป็นโหมดเอาตัวรอด ลักษณะของโหมดเอาตัวรอดอันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะที่ player ไปเจอกับคนอื่นนะครับ น่าจะเป็นคนอื่นแหละ น่าจะเป็นผู้เล่นอื่นนะครับ อีกประมาณ 3 คนในทีมนะครับ ซึ่งลักษณะของอีก 3 คนที่เจอเนี่ยเขาจะสุ่มเกิดใน map ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วลักษณะของโหมดนี้ก็ตรงตัวโหมดเอาตัวรอดนะครับ คือเราก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้ จนกว่าจะหมดเวลา หรือจนกว่าเราจะจมเรืออีกฝั่งได้จนหมดนะครับ ลักษณะของโหมดนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งระยะเวลาของการเล่นโหมดนี้นะครับ จะอยู่ที่ 10 นาทีนะครับจะอยู่ที่ 10 นาที จะอยู่ที่ 10 นาทีต่อแมตช์นะครับ โอเค แล้วก็นอกจากนี้แล้วในแมตช์นี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือจะมี buff นะครับ เหมือนจะมี buff แจกตามตำแหน่งของด่านไม่ใช่ตำแหน่งของด่านเขาไปตำแหน่งของ map เนาะ ใน map นั้นก็จะมีตำแหน่งที่จะขึ้น buff ให้เราไปเก็บนะครับ คล้ายๆ Blitz Royale นั่นเองเลยเหมือนเลยนะครับ แล้วก็เราจะได้ buff พิเศษก็คือฮิวเลือดเต็มเมื่อเราจมเรือ ฝ่ายศัตรูได้นะครับ นั่นเอง ซึ่งอันนี้เป็นในลักษณะของโหมด Survival Mode ที่จะเข้ามาใหม่เนาะ อันต่อมานะครับ เนื้อหาส่วนต่อมาก็คือเป็นในส่วนของแผนที่ใหม่ แผนที่ใหม่ แผนที่ใหม่ก็จะเป็นแผนที่ที่เข้ามารองรับกับโหมด 2 โหมด เมื่อกี้ก็คือโหมดที่เป็น3 คนเจอ 3 คนเนาะ แล้วก็โหมด Survival Mode นะครับ ซึ่งจะเป็นแผนที่ที่เพิ่มเข้ามาเดี๋ยวผมจะแปะรูปแผนที่ไว้ในคลิปเลยนะครับ ก็แผนที่จะมีอะไรบ้าง แผนที่อันแรกนะครับ แผนที่ชื่อ Duel นะครับ ชื่อ Duel นะครับ ชื่อ Duel หรือ Duel นะครับ เป็นแผนที่ซ้อนกันนะครับ แผนที่อันที่2นะครับ อันที่ 2 ชื่อ Content Water นะครับ ก็เป็น map ที่ลักษณะของแผนที่ซ้อนกันเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับแผนที่ชื่อ The Last Stand อันนี้ก็เป็นแผนที่ที่มีวงซ้อนกัน ซึ่งลักษณะแผนที่ทั้ง3 map นี้นะครับ จะใช้ในโหมดที่เป็นโหมดที่เจอ 3 คนปะทะ 3 คนนะครับ ส่วน map สุดท้าย map สุดท้ายชื่อ Outpost map Outpost นี่จะมีเฉพาะในโหมด Survival Mode เท่านั้นนะครับ map นี้จะมีเฉพาะในโหมด Survival Mode เท่านั้น ต่อมา ก่อนที่จะไปเรื่องของถ้าอ่านตาม patch ก็คือจะเป็นเนื้อหาในส่วนของตัวเรื่อง การปรับปรุงอื่นๆเนาะแต่เดี๋ยวผมมาพูดเรื่อง buff เรือก่อนละกันนะครับ ก็ patch นี้ส่วนใหญ่ก็คือเรือจะได้ buff หมดนะครับ เรือไม่ได้ค่อยได้ nerf เท่าไหร่นะครับ ไม่มีเรือ nerf เลยเนาะอันดับแรกเลยนะครับ การ buff เรือใน patch นี้ก็คืออันแรกนะ ในส่วนของปืนรอง auto นะครับ ปืนรอง auto ของเรือเยอรมันทุกประเภทเรือเยอรมันทุกชนิดนะครับ เปลี่ยนเป็น ขออภัยมันจะเป็นปืนรองเรือเยอรมันนะครับ ขนาด 105มิลลิเมตรอะทุกอันจะเป็นปืนรอง auto นะครับ ซึ่งอันนี้ยังเท่าที่แปลมายังไม่ clear cut ว่าไอ้ปืนรอง auto ขนาด 105 มิลนี่นับถึงเรือลาดตระเวนด้วยไหมที่ติด ไม่รู้นะ อันที่ผมยังไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะยังไงต่อ เดี๋ยวตรงนี้ต้องไปติดตามอีกทีว่า มันจะเป็นยังไงนะครับแต่มาดูในส่วนอื่นดีกว่าที่แน่นอนแล้วนะครับ buff เรือพิฆาตนะครับ ก็ลำแรกเนาะเรือพิฆาต tier 10โซเมอร์นะครับ ก็จะ buff ในส่วนของตอร์ปิโด damage เพิ่มขึ้นจากลูกละ3,300เป็น 3,400เนาะแล้วก็เพิ่ม skill ตอร์ปิโด reload ขั้น1 1อันนะครับ ต่อมาเรือลาดตระเวนเรือลาดตระเวนเรือลาดตระเวนตอนนี้ก็คือจะมีเรือลำนี้ที่อยากได้ buff นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้แลกแล้วผมก็คงแลกไม่ทันแล้วเนาะ ซิกฟิลนะครับซิกฟิลเอากดสิปึ๊บซิกฟิลนะครับซิกฟิลจะได้ buff ในส่วนของปืนรอง auto นะครับโหลดเร็วขึ้นจาก 5 วินาทีเป็น 4.5 เดี๋ยวไปดู stat ได้เลยนะครับเนี่ยจาก 5 วิจะกลายเป็น 4.5 นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของพวกเรือลาดตระเวนญี่ปุ่นพวกเรือลาดตระเวนญี่ปุ่นได้ buff อีกแล้วนะครับ เป็นในส่วนของเรือลาดตระเวนหนักเนาะเรือลาดตระเวนหนักมายะทาคาโอะแล้วก็เรือลาดตระเวนโมกามินะครับ ได้ buff เรื่องระยะต่อได้รับเรื่องระยะต่อจาก 7.8 กิโลเป็น 8.4 กิโลนะครับเดี๋ยวผมเปิดดูให้ดูเลยก็ได้ 7.8 กลายเป็น 8.4 นะครับใน patch หน้าเนาะต่อจะไกลขึ้น แล้วก็เรือลาดตระเวนหนักญี่ปุ่นอิบุกิซาโอะและโยชิโนะนะครับก็จะได้ buff เหมือนกัน ได้ buff ระยะต่อจาก 8.7 กิโลเป็น 9.6 นะครับเหมือนกัน patch นี้ก็จะได้ buff เหมือนกันได้ buff เยอะมากเลยนะเรือลาดตระเวนหนักญี่ปุ่นแต่ มันเล่นยากนะครับ คนเลยไม่ค่อยเล่นเหมือนเดิมนะครับ มันยัง buff ไม่ถูกจุดเท่าที่ผมสังเกตนะ สิ่งแรกที่มันควร buff ให้เรือลาดตระเวนญี่ปุ่นคือเรื่องค่าพาง ให้มันเพิ่มให้มันน้อยลงกว่านี้ลงไปอีกนิดนึง แล้วก็เรื่องปืนนะครับ ควรทำให้ปืนอ่ะกระสุน damage แรงขึ้นอีกนิดนึง เพราะว่าจุดขายของจริงๆ จุดขายเรือลาดตระเวนญี่ปุ่นคือเรื่องปืน HE ใช้ได้นะครับ ต่อใช่ต่อคือจุดขายแต่ว่ามันเล่นยากนะครับ เพราะว่ามันแพ้เรื่องค่าพางไปอีกนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อมาเรือประจันบานเรือประจันบาน patch นี้เรือประจันบานที่ได้ buff ส่วนใหญ่จะเป็นเรือประจันบานเยอรมันนะครับลำแรกเลยที่ได้ buff นะครับเรือประจันบานบาเยิร์นบาเยิร์นหรือแบ็กบาเยิร์น ก็ได้นะครับทั้งคู่เลยเนาะได้ buff การ reload ปืนรองนะครับจาก 7.5 วิเป็น 6 วินะครับก็คือ reload ปืนรองไวขึ้น แล้วก็เรือประจันบานชานฮอสแล้วก็กาซานาวนะครับก็ได้รับในส่วนของ ปืนรอง reload ไวขึ้นจาก 6.5 เป็น 6 วินะครับ ต่อมาเรือประจันบานอังกฤษ ฮูดนะครับก็ได้รับในส่วนของ reload ปืนหลักไวขึ้นจาก 21% เป็น 20% นะครับ ต่อมาเรือประจันบานอิเซนะครับเรือประจันบานอิเซเนาะอิเซเนี่ยก็จะได้ในส่วนของ buff นะครับก็คือปืนหลักโหลดไวขึ้นจาก 20 วิเป็น 19 วินั่นเองนะครับ ต่อมาในส่วนของเรือประจันบานลำที่ผมมีแล้วลำนี้โหผมคิดว่าผมก็กะไว้แล้วว่าโหได้ buff นี่ดีมากเลยนะครับก็คือเรือประจันบานลำนี้เลยแมสซาชูเซตส์ครับแมสซาชูเซตส์ด้านเดิมปืนรองมัน 5.1 กิโลนะครับแต่นี้ผมใส่ลายพรางด้วยมันจะไกลนิดนึงถ้าผม buff เต็มที่อ่ะมันจะเป็น 6.28 แต่ถ้า baseline เดิมมัน 5.1 เนาะมันจะ buff เพิ่มเป็น 5.4 เพราะฉะนั้นถ้า up เต็มที่แล้วมันเพิ่มไปอีก 0.3 เนาะหรือเพิ่มอีกประมาณ300 เมตรครับเพราะปืนรองก็จะไกลขึ้นเป็น 6.58 นะครับถ้า up เต็มเนาะ ลำนี้คือได้รับระยะปืนรองเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ ถ้าใครดูคลิปของลำนี้นะครับก็จะเห็นว่าปืนรองเวลามันยิงมันจะย้อยใช่ไหม patch หน้าครับไอตัวปืนรอง auto ครับความย้อยมันจะน้อยลงนะครับมันก็คือมันจะกระสุนจะพุ่งไวขึ้นนะครับสำหรับลำนี้ ต่อมาเรือประจำบาน tier 10ชิคิชิมะโหผมไม่มีมัน <laughs> ผมไม่มีมันนะครับก็ลำนี้ได้ buff ไม่รู้ buff ทำไมนะครับ buff ระยะ AA จาก 340 เป็น 360 ก็คือเป็น AA ในส่วนของ A ระยะไกลอะ AA แรงขึ้นนะครับ <laughs> คือมันแรงแล้วแรงเข้าไปอีกนะครับ ต่อมา เรือประจำบาน tier 10ญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่ญี่ปุ่นเขาไปเรือประจำบาน tier 10เยอรมันนะครับโกเบิร์ตคัตเฟิร์กเนาะได้ buff ในส่วนของปืนรอง auto โหลดเร็วขึ้นนะครับจาก 5 วิเป็น 4.5 วินะ และลำสุดท้ายนะครับ เรือ บรรทุกเครื่องบิน ลำนี้เลย กราฟเซฟลินนะครับกราฟเซฟลินได้ buff แล้วนะครับ buff อีกแล้วนะครับปั๊บ ปืนลง auto โหลดไวขึ้นนะครับจาก 7.5 วิเป็น 6 วินะครับโอเคอันนี้เป็นในส่วนของเรือ buff เนาะทั้งหมดแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะมีรูปมาใหม่อีกแล้วซึ่งตอนนี้ข่าวเรื่องรูปใหม่อ่ะรูปพวกนี้นะครับไอ้รูปเนี้ย รูปแบบเนี้ยมันยังไม่มีออกมานะครับมันยังไม่มีข่าวออกมาว่ามีรูปอะไรบ้างนะครับบอก patch น่าจะมีรูปมาเพิ่มเนาะ แล้วก็เรื่องนี้ด้วยนะครับเรื่องนี้ด้วย ไอตัวอย่างเงี้ยครับไอตัวหน้าแสดงชื่อเพื่อนครับคือเวลาเพื่อนบางคนเขาเยอะครับมันจะต้องไล่หา <laughs> นะครับ เดี๋ยว patch หน้าเขาจะทำในส่วนของตัวกรองให้หาเพื่อนรายชื่อเพื่อนได้ง่ายขึ้นนะครับนั่นเองมันจะหารายชื่อเพื่อนได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาแล้วก็ในส่วนของมันมีอีเวนต์ก่อนหน้านั้นเนาะอีเวนต์โซน่าสวิปนะครับซึ่งตอนนี้อีเวนต์ไม่มีละ อีเวนต์มันจะปรับ drop rate ของการ drop ของให้ดีขึ้นนะครับโอเคต่อมาเรื่องต่อมาบัญชีพรีเมียม หลังจากนี้นะครับบัญชีพรีเมียมเขาจะเปลี่ยนนะครับคือเรื่องที่มันจะบอกเป็นชั่วโมงปกติเวลาบัญชีพรีเมียมมันจะขึ้นเป็นเวลาเป็นวันเนาะแต่อนาคตมันจะขึ้นให้มีแบบมีเลขหลักชั่วโมงด้วยนะครับตรงนี้จะเพิ่มมาแล้วก็จะเพิ่ม พรีเมียมบัญชีพรีเมียมแบบใหม่คือบัญชีพรีเมียมคล้ายๆ World of Tank Blitz นะครับก็คือ เป็นระยะเวลาเป็นชั่วโมงก็คือบัญชีพรีเมียม1ชั่วโมง3ชั่วโมงแล้วก็6ชั่วโมงครับอันนี้ก็คือจะเพิ่มเข้ามาให้ เนาะแล้วก็มีแก้บั๊กนะครับมีแก้บั๊กนิดหน่อย มีแก้บั๊กตัวในส่วนของการเซฟลินนั่นแหละเรื่องคำบรรยายมันจะผิดอยู่เนาะแล้วก็บั๊กอันนี้ผมโมโหมากนะครับ หลายคนก็โมโหคือบั๊กของลำนี้ครับธงมันผิดนะครับคือธงอ่ะอันนี้มันเป็นธงของเรือประจันบานลำนี้นะครับมันเป็นธงของลำนี้คือธงอ่ะมันผิด ธงมันผิดไปนิดนึง ธงมันเป็นธงลำนี้นะครับซึ่งลำนี้มันเป็นเรือออสเตรียฮังการีซึ่งสัญชาติลำนี้ถูกแต่ลำนี้มันคือเรือโปแลนด์นะครับสัญชาติมันต้องเป็นธงโปแลนด์และที่ธงมันเป็นธงออสเตรียฮังการีนะครับธงมันผิดนะครับเพิ่ง patch หน้าเดี๋ยวเขาจะแก้ให้ใหม่เป็นธงโปแลนด์นะครับตรงนี้แหละที่มันผิดนะครับ โอเคอันนี้ก็คือเป็นข้อมูล patch 4.0 นะครับอันนี้เป็นข้อมูล patch ทีนี้ข้อมูลส่วนสุดท้ายนะครับซึ่งส่วนนี้ข้อมูล มันมีมาแล้วนะครับแต่ว่าโมเดลเรือยังไม่ออกแต่ชื่อมาแล้วนะครับชื่อมาแล้วก็เป็นในส่วนของ เรือเรือทุกคนจะต้องรอเรือพรีเมียมเข้ามาใหม่เนาะหลายคนจะต้องรอเรือพรีเมียมเข้ามาใหม่ซึ่งหนึ่งนั้นก็คือผมมาแหละ <laughs> ครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่รอเรือพรีเมียมเข้ามาใหม่เหมือนกันซึ่งเรือพรีเมียม patch นี้เข้ามาใหม่อยู่ที่7มีเรือพรีเมียม6ลำแล้วเรือสีดำ7ลำไม่ใช่7ลำเข้าไปเรือสีดำ1ลำนะครับ ทีนี้มีเรืออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะ โอเคลำแรกนะครับลำแรกเป็นเรือพรีเมียม tier จริงๆมันจะเป็น tier 6น่าจะ tier 6นะครับแต่ถ้าใน PC มันจะอยู่ tier 5นะครับเป็นเรือพรีเมียมใครช่วยหน่อยเรือพรีเมียม tier 6โซเวียตนะครับเป็นเรือพิฆาตนะครับเกมยาชีนะครับซึ่งลำนี้จะเป็นเรือพรีเมียมที่ มีต้นแบบมาจากเรือชั้นกีบนี้ครับที่เป็นตัวสายวิจัยเนาะ เรือพรีเมียมลำต่อมานะครับเป็นเรือพรีเมียม tier 6พรีเมียมอีกแล้วเหมือนกันนะครับแต่เป็นของเยอรมันนะครับเป็นของเยอรมันซึ่งของเยอรมันลำนี้ก็คือชื่อว่า Prince Ethel Friedrich นะครับเป็นเรือประจำบานพรีเมียม tier 6นะครับที่จะเข้ามาใหม่ลำอีกลำหนึ่งต่อมาลำที่3นะครับเป็นเรือพรีเมียมเลยอย่างดีนะครับเอาไว้สู้เตอร์ปิดใช้ได้เลยนะครับเป็นเรือพรีเมียม tier 8เยอรมันอีกลำหนึ่งนะครับก็คือเป็นเรือประจำบานพรีเมียม tier 8โอดินนะครับอันนี้เป็นอีกลำหนึ่งที่จะเข้ามา ต่อมาลำที่4โอ้ลำนี้ใครก็ไม่คาดคิดนะครับเรือจะคล้ายๆชาปเยฟมากเลยนะครับคล้ายๆชาปเยฟมากเลยแต่เป็นเรือสัญชาติรวมชาติเอเชียนะครับก็จะเป็นเรือลาดตระเวนสายรวมชาติเอเชียนะครับไอร์แลนด์นะครับไอร์แลนด์จะเป็นลำนี้จะเป็นเรือของอินโดนีเซียนะครับเป็นเรือของอินโดนีเซีย เนาะ ต่อมาโอ้ลำนี้ใครจะไปคาดคิดว่าจะเข้านะเป็นเรือสายรวมชาติยุโรปอีกแล้วนะครับเรือรวมชาติยุโรปอีกแล้วซึ่งตอนนี้รวมชาติยุโรปมี2ลำใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ patch หน้าครับจะมีลำนี้มาเป็นลำที่3นะครับ เป็นเรือพิฆาตพรีเมียม tier 9นะครับสายรวมชาติยุโรปนะครับฟีดแลนด์นะครับฟีดแลนด์นะครับแต่ว่าเขาจะอ่านว่าฟีดแลนด์เนาะแต่ผมอ่านว่าฟีดแลนด์นะครับ เป็นเรือที่ก็ในคอมก็ไปดูเอาเองแล้วกันนะครับว่ามันโหดยังไงครับ ต่อมานะครับเป็นเรือพรีเมียม tier 10นะครับ patch นี้มี tier 10ลำเดียวนะครับที่เป็นเรือพรีเมียมนะครับก็เป็นเรือพรีเมียม tier 10ซึ่งลำนี้จะคล้ายๆกับลำนี้นะครับคล้ายๆเลย คล้ายๆลำนี้ก็คือจะเป็นเรือพรีเมียม tier 10เป็นเรือลาดตระเวนนะครับเรือลาดตระเวน tier 10พรีเมียมสหรัฐเปอร์โตริโกนะครับลำนี้จะเข้ามา เป็น tier 10ลำเดียวใน patch นี้นะครับที่จะเข้ามาให้เราหากันนะครับ และลำสุดท้ายนะครับ ทุกทีทุกทีครับมันจะต้องมีเรือสีดำเนาะเรือสีดำนะครับคล้ายๆเลยนะครับ <laughs> เป็นเรือสีดำนะครับ tier 9สหรัฐนะครับ Black Iowa นะครับ ฟังก็งงโอ้โห Black Iowa โอเคนะครับ ในส่วนของรูป Black Iowa ผมจะยังไม่มีนะครับเพราะว่าโมเดลในคอมมันก็ไม่มีเนาะโมเดลในคอมมันก็ไม่มีส่วนอันที่เหลือมันมีโมเดลในคอมมาผมก็จะแปะรูปโมเดลในคอมไปก่อนนะครับ ว่ามันจะมีเรือกลุ่มเนี้ยเข้านะครับมันมีกลุ่มเรือกลุ่มเนี้ยเข้าเนาะแน่แน่ค่อนข้างแน่นอนเกือบ 100% นะครับไม่ผิดแน่นอนนะครับไม่ผิดแน่นอนเนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพูดแค่นี้แหละนะครับในส่วนของ patch 4.0 ที่จะใกล้เข้ามาแล้วนะครับก็จะเข้ามาเดือนหน้าแล้วนี่แหละเนาะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมคลิปผมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ